เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AiTOM Gaming Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยตามเคย วันนี้จะมาสอนวิธีการเปิดใช้งาน SD card นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนที่ซื้อ SD card มาเพิ่มหน่วยความจำในโทรศัพท์นะครับ แล้วใส่ SD card เข้าไปแล้ว มันยังไม่เปิดใช้งาน หรือไม่รู้วิธีเปิดใช้งานนะบางคนซื้อมา128อย่างเงี้ย64อย่างเงี้ย เปิดใช้งานไม่เป็นก็เสียเงินเปล่านะฮะ หน่วยความจำเครื่องก็เต็มนะครับ วันนี้มาดูวิธีผมจะพามาสอนวิธีทำง่ายๆนิดเดียวนะครับ ก็อันดับแรกให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเข้าไปที่ตั้งค่านะครับผม ของแต่ละเครื่องเข้าไปที่ตัวตั้งค่าแล้วก็หาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับทำให้เหมือนกันทุกคนนะฮะเข้ามาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ไปกันช้าๆนะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าเวอร์ชันฮะโทรศัพท์บางรุ่นจะอยู่ที่ด้านล่างก็ได้นะครับ เข้ามาที่เวอร์ชันนะครับ ผมกดเข้ามา1ครั้ง แล้วก็มากดย้ำๆนะกดย้ำๆที่หมายเลขบิลหรือหมายเลขรุ่นนะครับ กดย้ำๆประมาณ 6-7 ครั้งนะหรือกดรัวๆก็ได้นะครับ เขาจะขึ้นหน้าต่างคำว่าการดำเนินการนี้ไม่จำเป็นเนื่องจากคุณเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้ว พอมันขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นการเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ เราจะไปเปิดใช้งาน SD card ในโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ หลังจากที่เรามาตั้งค่าในเวอร์ชันแล้วก็กดกลับไปเลยนะครับ ทีนี้ให้เราเข้าไปหาคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผม ให้เรามาที่การตั้งค่าเพิ่มเติมก็เสร็จแล้วเข้ามาที่โหมดสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะ โหมดสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ก็กดคลิกเข้าไป1ครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงไปให้สุดนะครับ เลื่อนลงไปให้สุด แล้วก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นนะเลื่อนขึ้น แล้วก็หาคำว่าบังคับให้แอปสามารถใช้ที่เก็บภายนอกได้ หมายความว่าเวลาเราจะติดตั้งหรือลงรูปหรือลงคลิปวิดีโออะไรต่างๆ นานาเกี่ยวกับในโทรศัพท์ของเรานะฮะ ให้มันเข้าไปที่การ์ดหน่วยความจำเลย SD card ที่เราซื้อมาใส่ในโทรศัพท์เบื้องต้นนะครับ ไม่ต้องการให้มันเข้ามาเก็บในตัวเครื่องโทรศัพท์เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมันจะช้านะเราก็มากดติ๊กถูกเพื่อเปิดโหมดการใช้งานนะครับบังคับให้แอป บังคับให้ทุกอย่างนั่นแหละ ให้เข้าไปเก็บข้อมูลไว้ใน SD card นะครับผม เพียงแค่นี้เราก็สามารถเปิดใช้งาน SD card ได้นะครับแบบปกติแล้วนะฮะ ใช้งาน SD card ได้แล้วนะครับสำหรับ วิธีย้ายข้อมูลรูปภาพวิดีโอ หรือแอปพลิเคชันจากตัวเครื่องไปยัง SD card เดี๋ยวผมจะ มาสอนวิธีทำในคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปคลิปสาระน่ารู้คลิปเกมต่างๆที่จะลงในช่อง นะครับเดี๋ยววันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ